สวัสดีครับ คุณครูอานิตตาเดอินนะครับจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สาม จังหวัดสงขลานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนี้นะครับ คุณครูนะครับจะมาสอนเรื่อง อวัยวะบนใบหน้าของเรานะครับผมนักเรียนรู้หรือเปล่าครับว่าอวัยวะบนใบหน้าของเรามีอะไรบ้าง รู้หรือเปล่าครับ อ่า ไม่รู้ใช่ไหม รู้หรือเปล่าไม่รู้อ่าดูด้วยดูด้วยอ่าดูด้วยนะ วัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้นะฮะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนนะครับรู้จักอวัยวะบนใบหน้าของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมลำดับแรกเลยนะครับก็คือนะครับดูภาพด้วย ดูภาพด้วยนะครับว่ามีอะไรนะครับอันดับแรกก็คือ ผม ผม ผมนะครับสีอะไรครับผม สีสีอะไรครับนักเรียน สีดำผมของเราสีดำนะครับอืม ผมมีหน้าที่ทำอะไรครับ รู้เปล่ารู้เปล่ามีหน้าที่ทำอะไร ผมนะครับมีหน้าที่ป้องกันความร้อนนะครับ ให้กับหนังศีรษะของเรานะครับผมต่อมา จะเป็นคิ้ว อ่าคิ้วนะครับอืมคิ้ว คิ้วนะครับ อ่าดูภาพด้วยนักเรียนดูภาพด้วยอ่าคิ้วนะครับคิ้วจะทำหน้าที่ป้องกันฝุ่นละอองนะครับหรือป้องกันเหงื่อ ที่ไหลลงมาจากหนังจากศีรษะนะครับผมเพื่อไม่ให้เข้าตาของเราอ่านะครับ ต่อมาจะเป็น ตา อ่าตานะครับตาตานะครับ ตานะครับเอาไว้ทำอะไรครับนักเรียน เอาไว้ดูอ่าเอาไว้ดูนะครับตาเอาไว้ดู ต่อมาก็คือ หู อ่าหู หูเอาไว้ทำอะไรครับหู นักเรียนดูด้วยนะครับอ่าดูภาพด้วยหู เอาไว้ ฟังนะครับหูมีหน้าที่ไว้ฟังนะครับ ต่อมาจะเป็นจมูกอ่าจมูกนะครับจมูก มีหน้าที่ มีหน้าที่ทำอะไรครับมีหน้าที่ไว้ หายใจนะครับหรือดมกลิ่น ต่างๆนะครับต่อมาจะเป็น ปากอ่าปากนะครับมีหน้าที่ก็คือ พูดนะครับพูด พูดต่างๆพูดกับเพื่อนพูดกับพ่อแม่นะครับอืมอ่าเรามาทวนกันก่อนนะครับทวนกันก่อน อ่า ผม อ่าผมจับตามครูเลยนะครับผมอ่า ผมนะครับนักเรียนจับตามครูเลยนะครับผม คิ้วอ่าจับจับคิ้วด้วยคิ้วแล้วก็ ตา อ่าตานะครับตา แล้วก็ หู อ่าหู ดูด้วยนะครับนักเรียนหู จมูกอ่าจมูกแล้วก็ ปากอ่าที่ครูพูดอยู่ก็คือปากนะครับอืม เดี๋ยวคุณครูจะทดสอบและนักเรียนตอบนะครับผู้ปกครอง พานักเรียนมาตอบทดสอบกับครูด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวครูจับนะครับและนักเรียนตอบนะครับอันนี้คือ อ่าดูด้วยนักเรียน อันนี้คืออะไรครับ หู อ่าอันนี้คือหูหูนะครับอืม เอาไว้หายใจนะครับเอาไว้หายใจคืออะไรครับเอาไว้หายใจจมูกอ่าจมูกนะครับ ที่ครูจับก็คือ อะไรครับคิ้ว อ่าคิ้ว ที่ครูพูดก็คืออะไรครับ อ่านี่คือปาก ปากนะครับอืมอ่า เอาแล้วครับ สำหรับครั้งนี้นะครับเด็กๆนะครับได้เรียนรู้ในเรื่องของ อ่าการรู้จักอวัยวะบนใบหน้าของตนเองนะครับอ่า ผู้ปกครองนะครับสามารถทบทวนนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับฝึกบ่อยๆแล้วก็ให้นักเรียนจำอวัยวะบนใบหน้าของเราได้นะครับ และครั้งนี้นะครับคุณครูนะครับต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนและในครั้งหน้าคุณครูจะนำเนื้อหาดีๆนะครับมาให้นักเรียน กันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ